ปฐมสัญญาคือจุดเริ่มต้นของ Emmanuel ปฐมสัญญาคืออะไร ก็คือคำสัญญาที่ว่า โอเค พระเจ้าจะให้ พงศ์พันธุ์ของหญิง มาทำให้หัวของงูแหลก ซึ่งถ้าเรารู้เรื่องนี้เราจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของ Emmanuel ที่เราเรียนรู้กันในเมื่อวานนี้ที่บอกว่าหญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์นั้น ไม่ได้เริ่มต้นแม้กระทั่งที่อิสยาห์บทที่7ข้อ14แต่เริ่มต้นตั้งแต่ปฐมกาลบทที่3ข้อ15ซึ่งโดยสิ่งนี้เราจะเห็นความรักความเมตตาของพระเจ้าเมื่อเรารู้ว่าปฐมสัญญา ไม่ได้เขียนขณะที่มนุษย์เชื่อฟังแต่เขียนถึงการไม่เชื่อฟังซึ่งเล็งเห็นถึงพระเมตตาของพระเจ้า ถ้าวันนี้พี่น้องจะดูจนจบเราก็ดูจนจบซีรีส์พี่น้องจะเริ่มต้นเห็นถึงไทม์ไลน์ของเรื่อง Emmanuel ว่าจริงๆเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วไปจนถึงเมื่อไหร่แต่ถ้าวันนี้พี่น้องดูได้จนถึงแค่นี้ก็ให้เข้าไปดูต่อที่ช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือว่าดูที่เมนแรกถ้าไม่มีที่เมนแรกก็ให้ไปดูที่ เฟซของผม สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ เราอยู่ในช่องช่วงรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อตั้งแต่ปีที่4แล้ว โอเคเราอยู่ในช่วงหัวข้อการครอบครองด้วยคริสต์มาสด้วยความเข้าใจเรื่องคริสต์มาสซึ่งเราจะดูกันถึงปฐมสัญญาปฐมกาลบทที่3ข้อ15ไปดูกันเลย พี่น้องที่รักครับ เมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเกี่ยวกับมัทธิวบทที่1ข้อ21ถึง23ซึ่งเป็นตอนที่เรามักจะคุ้นเคยที่สุดเมื่อพูดถึงคำว่า Emmanuel โอเคที่บอกว่า พระองค์มาที่จะช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปใครที่ไม่ได้ดูก็ไปดูเมื่อวาน หลังจากนี้เราจะดูกันในปฐมกาลบทที่3ข้อ15พระเจ้าพูดโอเคในระหว่างที่ พระเจ้าทำการไต่สวนพระเจ้าพูดว่าและเราจะให้เจ้า หมายถึงมารกับหญิงนี้เป็นศัตรูกันพี่น้องเห็นยังอย่างที่ผมบอกแล้วเมื่อพูดถึง Emmanuel นั้น ทุกครั้งจริงๆในเบื้องหลังที่กล่าวถึง ไทม์ไลน์ที่มาถึงเรื่องนี้มันจะมีกลิ่นไอของสงครามอย่างเช่นตอนนี้ชัดเจนเลยอันแรก มันเป็นเรื่องของการเป็นศัตรูระหว่าง เอวา กับมารแล้วบอกว่าทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์ของนางด้วย อันที่สองก็คือ พวก งู โอเคแล้วก็ พงศ์พันธุ์ของนางก็คือหมายถึงมนุษย์ก็คือเราจะสังเกตโดยเฉพาะ ผู้หญิงหรือแม้กระทั่งผู้ชายหลายคนเนี่ยเกลียดทั้งเกลียดทั้งกลัวงูเจอเมื่อไหร่ต้องตีโอเค รวมทั้งตรงนี้อาจจะมีความหมายเล็งถึงอีกระดับหนึ่งว่า พงพันธุ์ ของงูนั้นอาจจะหมายถึงรวมทั้งพวกคนธรรม พี่น้องจำได้ว่ายอห์นบทที่8ข้อ44พระเยซูเรียกแม้กระทั่งคนยิวว่าพ่อของท่านคือมาร ก็คือพูดง่ายๆคือคนของมารกับ พงพันธุ์ของนางเนี่ยน่าจะหมายถึง คนของคนชอบธรรมซึ่งเป็นคนที่ได้รับการยกโทษไม่ใช่ดีเองนะแต่ได้รับการยกโทษนะมีปัญหา มีความหมายหลายมิติแต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คืออันแรกก็คือ เอวากับ <laughs> ซาตานนั้นเป็นศัตรูกันก่อนหน้านี้ไม่เป็นนะ ก่อนโดนล่อลวงไม่เป็นนะ โอเค แล้วหลังจากนี้ก็คือคนของมารกับ คนของนางโอเคเป็นศัตรูกันและในที่สุดมีความหมายหมายถึงการเผยพระวจนะ ว่าเขา เพราะว่าคำว่าพงพันธุ์เนี่ยโอเคมันเป็นศัพท์ที่ รากศัพท์ เป็นคำเอกพจน์ซึ่งหมายถึงรวมได้ซึ่งมันสามารถเล็งถึงหนึ่งเดียวก็คือเขาซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์ที่จะมาทำให้หัวของเจ้าแหลกและเจ้าจะทำให้ ต้นเท้าของเขาฟกช้ำอันที่3อันที่4เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือพระเยซูคริสต์จะมีปัญหากับมารถูกครับ แล้วพระเยซูเนี่ยจะทำให้หัวของมารแหลกถูกครับก็คือมาทำลายมัน แล้วมันก็จะทำให้ส้นเท้าของพระองค์ฟกช้ำใช่ครับซึ่งหมายถึงว่าพระเยซูทำให้มันแหลกไม่ใช่โดยการเอาอะไรมาตีหัวแต่กระทืบมัน ถูกต้องครับฉะนั้นพี่น้องเห็นยังว่าเมื่อเราพูดถึงคำว่า Emmanuel นั้นมันมีกลิ่นอายของสงครามให้ผมบอกทุกครั้งครับโอเคทุกครั้งมันจะมีกลิ่นอายของสงครามระหว่าง เอวากับซาตานระหว่างคนของ เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ที่ชอบธรรมกับ คนของมารรวมทั้งคนกับงู มนุษย์กับวิญญาณชั่ว แล้วก็ในที่สุดก็คือพระเยซูคริสต์เองเป็นการเผยพระชนะถึงพระเยซูคริสต์ซึ่งจะมีปัญหากับมารก็คือพระองค์จะเสด็จมาเพื่อทำลายมารถูกครับ แต่พี่น้องเห็นมาให้ผมบอกเรานิดหนึ่งคำนี้ เมื่อเราดูจริงๆเนี่ยเป็นคำเดียวกันกับพงพันธุ์ ที่ในที่สุดเปาโลใช้ที่บอกว่าเนี่ยพงพันธุ์นั้นหมายถึงพงพันธุ์คนเดียวใช่ครับ คือพูดง่ายๆคือพงพันธุ์ที่พระเจ้าสัญญาที่อวยพรอับราฮัมและพงพันธุ์กับพงพันธุ์คนเนี้ยเป็นคนเดียวกันถูกครับใช่เลยเป็นคนเดียวกันโอเคฉะนั้นถ้าพี่น้องเข้าใจอย่างนี้พี่น้องจะเริ่มเห็นแล้วว่าแม้กระทั่งการเลือกอับราฮัมขึ้นมาเนี่ย เป็นผลจากปฐมสัญญาถูกต้องครับเป็นผลจากการที่ จะต้องไป พงพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยจะต้องไปทำลายการงานของซาตานถูกต้องครับ แล้วเมื่อเราดูเนื่องจากการเปิดเผยของพระเจ้าเป็นแบบ การเปิดเผยแบบค่อยเป็นค่อยไปภาษาอังกฤษบอก progressive revelation เนี่ยเราเข้าใจว่าเมื่อปฐมกาลบทที่3ข้อ15เนี่ยมันยังไม่ชัดแต่เมื่อเราไปเรื่อยๆจนถึงมัทธิวเนี่ยเรารู้แล้วว่า พงพันธุ์ที่ว่าโอเค พงพันธุ์ของหญิงหมายถึงหญิงพรหมจารีถูกครับไม่ได้เป็นพงพันธุ์ของชายแล้วก็พงพันธุ์ของหญิงที่ว่าเนี่ยที่บอกว่าพระเจ้าทรงสถิตกับเราความหมายคือพระเจ้าเองลงมาเกิดถูกต้องครับพงพันธุ์คนนี้ที่จะมาทำลายการงานของซาตานเนี่ยก็คือพระเจ้าเองที่มาเกิดเป็นมนุษย์ถูกต้องครับ แล้วเมื่อเราดูเรื่องนี้เราจะรู้ว่าโคโลสีบทที่2ข้อ15เนี่ยก็พูดกับเราเรื่องนี้ครับว่าพระเยซูเนี่ยได้จัดการ พวก หมายถึงซาตานวิญญาณชั่วได้ปลดอาวุธมันทั้งหมดถูกต้องครับแล้วลงบทที่16ข้อ20เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องจำเป็นต้องรู้ พงพันธุ์คนนี้เนื่องจากเราเนี่ยบัพติศมาเข้าไปในพงพันธุ์คนนี้เราเป็นหนึ่งในวิญญาณหนึ่งโครินธ์บทที่6ข้อ17ฉะนั้นเราเองด้วยครับถูกใช้เพื่อจะทำลายการงานของมารถูกต้องครับนี่เป็นสาเหตุที่โรมบทที่16ข้อ20บอกว่าอีกไม่นานพระเจ้าจะทำให้มารแหลกลานใต้ฝ่าเท้าของเราไม่ใช่พระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังในฐานะที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันในฐานะที่เราเป็นพระกายปัจจุบันนี้ซาตานก็อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราถูกต้องครับอีกไม่นานคือมันจะแหลกลานเด็ดขาดเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาถูกต้องครับแต่ปัจจุบันนี้มันอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราถูกต้องนี่เป็นสาเหตุที่ลูกาบทที่10ข้อ19เนี่ยพระเยซูโอเคพงตอนที่พงพูดกับพวกสาวก70คนโอเคพงก็บอกอย่างเงี้ยว่า พงได้มอบสิทธิอำนาจให้เขามีโอเคสิทธิอำนาจเหนืองูร้ายแมงป่องแล้วก็ โอเคมีสิทธิอำนาจเหนือฤทธิอำนาจทั้งหมดของศัตรูไม่มีสิ่งใดทำอันตรายเขาได้ใช่ครับ พี่น้องเห็นอย่างฉะนั้นจริงๆแล้วโดยความเป็นจริงก็คือมารซาตานอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราเพราะว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพงพันธุ์นี้โดยบัพติศมาเราเป็นวิญญาณเดียวกันถูกต้องครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องดูอย่างเช่น1ยอห์นบทที่3ข้อ8นะก็พูดว่า พระเยซูเสด็จมาเพื่อทำลายกิจการของมัน โอเคต้นข้อเนี่ยก็พูดว่านั่นแหละ งานของมารก็คือบาปฉะนั้นพระเยซูเนี่ยเสด็จมาทำลายบาปถูกต้องครับแล้วถ้าพี่น้องเข้าใจเรื่องนี้พี่น้องจะรู้ว่าพระเยซูเนี่ยจัดการบาปไม่ใช่เพียงแต่ตายแทนเรา ถ้าแค่ตายแทนเราก็คือโอเคก็คือแสดงว่าพระราชกิจอยู่ที่การตายถูกฝังเป็นขึ้นแต่ไม่ครับพระเยซูเพื่อที่จะตายแทนเราจ่ายหนี้แทนเราพระองค์ต้องไม่ทำบาปพี่น้องเห็นยังและพระคัมภีร์พูดว่าพระองค์ไม่เคยทำบาปนั่นหมายถึงว่าการชนะบาปของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่แค่ตายไถ่บาปแต่หมายถึงการดำเนินชีวิตอยู่เหนือบาปและไม่เคยทำบาปเลยถูกต้องครับนั่นเป็นความจริงโอเคฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจว่าโอเคปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเป็นต้องรู้ว่ายอห์นบทที่20ข้อ21พระเยซูบอกว่าพระบิดาส่งพระองค์มาฉันใดและหนึ่งในสิ่งนั้นก็คือพระบิดาส่งพระเยซูมาเพื่อจะทำลายกิจการของมาร โอเคฉะนั้นเราก็ถูกส่งไปพระเยซูเหยียบหัวงานเราก็เหยียบหัวงานแล้วเราขยี้มันด้วยโอเคจินตนาการภาพของหนุ่มกรรชัยขยี้ขยี้โอเคเป็นหน้าที่ของเราครับพี่น้องที่รักที่จะขยี้หัวของมารย่ำหัวของมารปัจจุบันนี้มันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราถูกต้องและนี่เป็นสาเหตุที่เรารับมหาสนิททุกวันเพราะว่า เราชนะมารเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานเห็นยังก็คือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์และคำพยานที่เราพูดทุกครั้งที่เรา รับมหาสนิทจริงๆก็คือเราจะยืนยันคำพยานเรื่องนี้ว่าโอเค พระเยซูคริสต์ได้ชนะมารแล้วเราได้ชนะมารด้วยแล้วมันอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราถูกต้องครับพี่น้องที่รักถ้าพี่น้องเข้าใจว่าเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องเข้าใจในพระคัมภีร์รวมทั้งมีประสบการณ์บ้างพี่น้องจะรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัววิญญาณชั่วเพราะมันกลัวเราครับ พระคัมภีร์บอกว่าเห็นไหมพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อไรที่เรายอมจำนนกับพระเจ้าต่อสู้กับมารมารต้องหนีแปลว่ามารเองหัวหน้ามารถ้าเราต่อสู้มันต้องหนีเมื่อเรายอมจำนนกับพระเจ้าเราต่อสู้กับมันมันต้องหนีเราเหนือกว่ามันมันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราพี่น้องยังอย่างเช่นพระคัมภีร์จะบอกว่า มารเนี่ยเป็นดุจสิงห์เที่ยวไปสาะหาคนที่มันจะกัดกินแปลว่ามันกัดกินไม่ได้ทุกคนก็คือผู้เชื่อที่มีความเข้าใจมันกัดกินไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมารอยู่ใต้ฝ่าเท้าผู้เชื่อทุกคนให้ผมได้ยินและพูดว่าฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจความจริงข้อนี้เมื่อเราเข้ามาถึงเทศกาลคริสต์มาสจงเข้าใจว่าทุกครั้งที่คิดถึงอิมมานูเอลให้รู้ว่าต้นกำเนิดจริงๆแล้วอยู่ที่ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในปฐมกาลบทที่3ข้อ15แล้วปฐมสัญญาตอนเนี้ยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเมตตาพระเจ้าไม่ได้สัญญาเมื่อมนุษย์ทำดีแต่ทำบาปครับโอเคในคำสัญญานั้นคือเป็นการสัญญาถึงการช่วยกู้และพระเจ้าสัญญาถึงการช่วยกู้โดยค่อยๆเปิดเผยว่าพระองค์เองจะลงมาช่วยกู้พระองค์เองจะลงมาจัดการกับบาปพระองค์เองที่จะลงมาละ โอเคทำให้ มารทำให้ส้นเท้าฟกช้ำก็คือการที่พระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานในพระราชกิจแห่งกางเขนเห็นยังแต่พระองค์ก็ชนะมันบี้หัวของมันแหลกจริงๆคำว่าแหลกกับฟกช้ำเนี่ยในต้นฉบับภาษาฮิบรูเนี่ย เป็นตัวเดียวกันนะครับ เข้าใจป่ะก็คือพระเยซูทำให้หัวของงูเนี่ยฟกช้ำส่วนมารทำให้ส้นเท้าของพระเยซูฟกช้ำ และจริงๆสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ชี้ว่าการฟกช้ำนี้เกิดจากการกระทืบครับจากการเหยียบหัวของมารในนามพระเยซูคริสต์และผมเป่าประกาศว่าปัจจุบันนี้มารไม่เพียงแต่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของพระเยซูคริสต์แต่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณด้วยในฐานะที่คุณเป็นพงศ์พันธุ์นั้นเช่นกันเพราะคุณบัพติศมาเข้าไปและเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ทุกครั้งที่ระลึกถึงสิ่งนี้จงระลึกถึงพระเมตตาของพระเจ้าทุกครั้งที่ระลึกถึงสิ่งนี้จงระลึกถึงชัยชนะและจงระลึกว่าคุณเองได้ถูกส่งออกไปในฐานะตัวแทนของพงศ์พันธุ์นั้นเพื่อจัดการกับการงานของมารและวิญญาณชั่วเจอผีขับออกโอเคเจอคนป่วยซึ่งเป็นการของมารของศัตรูวางมือรักษาโรคให้หายเจอสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ขัดกับน้ำพระทัยพระเจ้าจงอธิษฐานจงจัดการ จงเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการทำสิ่งนี้ให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาละ พี่น้องที่รักครับให้เรามาดู โอเคดูดมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand 111แปลตามตัวรักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปี โอเคจริงๆ2ปีกว่านิดๆเนาะตอนนี้กำลังจะหมดแล้ว ปี2028โอเค สำคัญก็คือมันจะครบรอบที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย200ปีมันจะเป็น200ปีแห่งชัยชนะและการทวีคูณ เราตั้งใจจะแสดงความรักต่อประเทศไทยด้วยตัวเลข1 3ตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อแท้1ล้านคนฟังครับไม่ใช่คนที่นับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาคริสต์หรือศาสนาอะไรก็ตามพินาศหมดครับ เพราะว่าศาสนาคุณพึ่งตัวเองจงอย่าคุณต้องทำให้ครบแต่ไม่ครับเราไม่ได้เชื่อในศาสนาเราเชื่อในข่าวประเสริฐแท้ซึ่งก็คือ พระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้า อวตารมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเพื่อทำลายกิจการของมารเพื่อจัดการกับบาปโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นนั่นก็คือการที่มารทำให้พง ฟกช้ำแต่พระองค์ทำให้หัวของมันแหลกโดยการฟื้นขึ้นจากความตายให้ผมได้ยินพูดว่าและโดยบัพติศมานั้นเราเข้าไปเป็นพงศ์พันธุ์คนนั้นด้วยและปัจจุบันนี้พระเจ้าพระเยซูคริสต์กำลังทำลายการงานของมารผ่านทางผู้เชื่อจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่ามันอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคและดำเนินชีวิตแบบนั้นดำเนินชีวิตในชัยชนะ พี่น้องที่รักครับแล้วก็ มี ถ้าพี่น้องเชื่อพระเจ้าอย่างที่ผมบอกเชื่อในข่าวประเสริฐพี่น้องเป็น1 ใน 5-6 แสนคนโอเคแล้วก็มีผู้เชื่อมีไม่ใช่ผู้เชื่อมีผู้รับใช้ศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้า 10,000 คนที่ดูแลในคริสตจักรพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100เราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อ1 ล้านคนภายในปี 2028 ซึ่งให้ผมบอกเราถ้าวันนี้เราจะกลับใจใหม่เราจะครอบครองด้วยคริสต์มาสด้วยการเข้าใจความจริงข้อนี้ด้วยความเข้าใจเรื่อง Emmanuel ถูกต้องด้วยการได้ยินได้กลิ่นอายของสงครามแล้วรู้ว่าสงครามนี้พระเยซูได้รบชนะไปแล้วและเราชนะกับโลกและเป็นคนที่กำลังใช้สิทธิอำนาจนี้โอ้มันจะเร็วกว่านั้นครับเราจะสามารถเห็นประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราพี่น้องที่รักจงตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราโอเคจงตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาทุกวันประกาศข่าวประเสริฐติดตามผลสร้างสาวก โอเควันไหนที่ไม่ได้ทำก็มาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซของผมไปพยายามแปะสาธารณะแปะส่วนตัวเจอคนป่วยวางไว้รักษาโรคให้รู้ว่าปัจจุบันนี้หัวของงูอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณในฐานะตัวแทนของพระเยซูคริสต์บดและขยี้เจอการงานของศัตรูทำลายให้หมด โอเคเพราะว่า Emmanuel มีกลิ่นอายของสงครามเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อพระองค์จะช่วยให้รอดอ่ะ พี่น้องก็จะการคำว่าช่วยรอดเนี่ยมันมีคำถามว่าช่วยให้รอดจากอะไรเห็นยังอย่างเช่นในตอนนี้ก็คือมาช่วยให้รอดจากการงานของมารไงฉะนั้นพระองค์ต้องทำลายมารถูกต้องครับเพื่อจะช่วยพี่น้องก็จะอย่างเช่น ถ้าเราจะช่วยลูกเราจากหมากัดเราต้องทำไงนอกจากปกป้องลูกเราเราต้องตีหมาไม่นั้นมันก็กลับมากัดเราด้วยพี่น้องก็จะยังนั่นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้การช่วยให้รอดนั้นมันจะมีความหมายสองด้านเสมอก็คือช่วยคนของพระองค์แล้วก็จัดการกับศัตรูฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ครับเอาละ โอเคอันนั้นมาดู1ที่4กัน1ที่4ขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องที่รักครับ โอเคถ้าคุณได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนก็ สแกน QR code หรือพร้อมเพย์แล้วโอนมาบาทหนึ่งโอเค เป็นเพื่อนร่วมงานกันโอเคบางคนบอกอยากโอนมากกว่านั้นโอนได้ครับแล้วขอพระเจ้าทรงโปรดใส่ ศูนย์มาเพิ่มสัก 2-3 ตัวอวยพรให้ชีวิตของคุณเกิดผลแล้วก็อย่าลืมว่า อธิษฐานเผื่อผมสัก1 นาทีแล้วก็ช่วยกันกระจายสิ่งที่ผมสอนเนี่ยดูด้วยกันในครอบครัวดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ แบ่งปันในกลุ่มใน LINE โอเคใน Facebook นั่นแหละช่วยกันแบ่งปันความเข้าใจนี้เพื่อพระคำของพระเจ้า จะแพร่กระจายไปความเข้าใจอย่างถูกต้องจะแพร่กระจายไปแล้วก็ โอเคพี่น้องอย่าลืมครับก็อธิษฐานเผื่อผมแล้วก็กระจาย 6:45 เนี่ยทุกอย่างจะพร้อมครับที่ช่อง YouTube โอเคทุกอย่างจะพร้อมก็คือเนี่ยอย่างเช่นคำสอนแบบนี้รวมทั้งเพลงนมัสการอย่างเช่นเพลงนมัสการใหม่ล่าสุดเหมือนกับ ชื่อหัวข้อเหมือน คำสอนเมื่อวานเนี่ยคือ Emmanuel Emmanuel ดอกไม้ปลายปืนไปดูเพราะว่าทุกครั้งที่มีคำว่า Emmanuel มันไม่ได้หมายถึงแค่ความรักอบอุ่นพระองค์ต้องมาจัดการกับศัตรูของเราเพื่อจะช่วยเราพี่น้องไปแล้วนมัสการแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เห็นคนกดไลค์กดแชร์ก็มีปฏิสัมพันธ์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่ออะไรเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็ระหว่างฟังคำสอนอย่าฟังทื่อๆฟังเหมือนฟังเทศ แล้วก็เขียนอาเมนฮาเลลูยาตามที่คุณตอบสนองแล้วก็ตั้งใจเขียนว่าจากสิ่งที่คุณเรียนรู้นั้นคุณจะเอาไปใช้ยังไง ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าอย่าลืมมาเป็นเพื่อนร่วมงานกันช่วยกันแพร่กระจายคำสอนอย่างถูกต้องให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาละ พี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมาก ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเรากำลังเป่าประกาศว่างูเนี่ยอยู่ใต้ฝ่าเท้าของพระเยซูและของเราในฐานะที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ให้เรารับด้วยใจขอบพระคุณโอเค พระคริสต์พูดสิ่งดีที่ดีเพื่อเรา เรามีชัยชนะอยู่เหนือซาตานเพราะพระคริสต์และเพราะคำพยาน โอเคอย่างแรกก็คือ ความบาปได้ถูกจัดการเรียบร้อย คุณที่เชื่อพระเยซูคริสต์เชื่อในข่าวประเสริฐแท้เนี่ยบาปของคุณได้ถูกยกพระเจ้าไม่จดจำเพราะว่าพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาแท้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ตั้งแต่ปฐมสัญญาโอเคเป็นผู้ที่จะมาทำให้หัวของงูแหลก แล้วขณะที่พระองค์ทำให้หัวของงูแหลกนั้นพง ส้นเท้าของพระองค์ฟกช้ำก็คือพระองค์ต้องทนทุกข์ทรมาน เพื่อเราแต่หลังจากนั้นพระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตายโอเคเหยียบหัวของมารมีชัยชนะเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์จงเข้าใจความจริงข้อนี้รับมหาสนิทด้วยความเข้าใจ โอเคเพราะว่าขณะที่คุณรับนั้น คุณจะระลึกถึงและชัยชนะจะสำแดงออก พี่น้องที่รักครับผมอวยพรเราในปี25เนี่ย ให้คุณเห็น5525พระคุณ2เท่าเสียงหัวเราะ2เท่าเห็นการปลดหนี้เห็นหมายสำคัญการอัศจรรย์เฉพาะยิ่งใกล้คริสต์มาสบางคนคุณยิ่งต้องการใช้เงินผมเป่าประกาศว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมเรียบร้อย โอเคความยากจนข้นแค้นเป็นส่วนหนึ่ง ของอาณาจักรของความมืดอาณาจักรของความสว่างเต็มไปด้วยความชื่นบานเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์จงดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจจงครอบครองด้วยคริสต์มาสจงเข้าใจเรื่องนี้ว่าคุณเป็นพงศ์พันธุ์ร่วมกันกับพระเยซูคริสต์แล้วคุณมีชัยชนะร่วมกันกับพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมาได้บนครับ อาเมน